ผมทรงนี้สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีทักษะในการถักเปียเลยก็ทำได้ค่ะ ไปชมวิธีทำกันเลยนะคะ
บรอกโคลีเป็นผักที่ให้วิตามินซีสูงถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังให้เบต้าแคโรทีนอีกถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ วิตามินซีมีสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งสารตัวนี้สามารถช่วยในเรื่องการเจริญเติบโตของเส้นผม และทำให้เส้นผมของเรามีอายุยืนยาวมากขึ้น ไม่ขาดหลุดร่วงง่าย ขั้นตอนในการทำผมนะคะ เราจะหวีผมให้เรียบๆค่ะ จากนั้นเราจะเอาผมด้านข้างนะคะ รวบมาข้างหลังแบบนี้ จากนั้นมัดรวมกันค่ะ ต่อมานะคะ เราจะเอายางมัดผมเส้นเล็กมามัดด้านล่างนะคะ ช่วงตรง ประมาณหนึ่งนะคะ เรากะเอาค่ะ จากนั้น เราก็ม้วนผมพลิกกลับขึ้นมาข้างบนแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วใช้ที่สอดผมหรือเพื่อนๆไม่มีที่สอดผมก็สามารถใช้นิ้วของเราสอดลงมา กลับลงมาแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็เอาผมที่เรามัดตรงช่อกลางนะคะทำเป็นหัวใจแบบนี้ค่ะ จากนั้นช่อต่อไปชั้นที่สองทำเหมือนกันเลยค่ะ ทำแบบเดียวกันวิธีเดียวกันนะคะ เราจะทำแบบนี้ไปจนถึงประมาณต้นคอนะคะ ด้านล่าง ของเราเลยค่ะ พอถึงช่อสุดท้ายนะคะ จากนั้นให้เราใช้ผมนะคะ แบ่งมาช่อเล็กๆนะคะ เราก็จะเอามาพัน กับ ผมด้านล่างนะคะ แล้วก็ใช้ยางมัดผมเส้นเล็กมัดอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้ผมปิดยางไว้ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
สำหรับทรงผมนี้นัทหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนอื่นๆนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Nat Beauty เป็นกำลังใจให้นัทด้วยค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ